อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่ะแรงนี้ครับก่อนที่สิจบผลิตทุกอย่างนะครับผมก็ มาเกี่ยวหญ้าควายจากสองกระสอบนะครับผมได้แล้วกระสอบหนึ่งพุ่นกองอยู่กลางคอนเทนเนอร์ครับสอบหนึ่ง นี่ยังยังไม่เต็มดีนะครับผม เอาจากจากอุ้มหนึ่งก่อนให้เต็มแล้วก็ สปายางชมทุ่งนาจะน้อยนะครับผม เอฟ ซี นะ ชมบรรยากาศยามแลงยามแลงนะครับผมทุ่งนาเขานะครับเขียวชอุ่มนะครับผม เอฟ ซี เบิ้งสุดลูกหูลูกตานะครับผมมีความสุขเบิ้งเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจทุ่งนานะครับเนาะใครที่มัก เอ่อทุ่งไร่ทุ่งนาก็ งามนะครับผมใครบ่มักก็บ่งามนะครับ อ่ะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าจักอุ้มจะจะปูดจะป้อนก่อนให้มันเต็มกระสอบก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ เบิ้งเพื่อเกี่ยวหญ้านี่แหละครับมื้อนี้ เนาะ สภาพเบื่อกันด้วยครับเด้อพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้ควายมื้อเช้านะครับผม มื้อนี้อิ่มแล้วเขามัดแล้วนะครับผม เอ้ยย่างหลายครับน้อง สวัสดีครับ ตัวแฟนจะจังได เฮ้ยหญ้าน้ำ หญ้าคิ้วนี่เอาเนี่ยคิ้วนี่ค่อยบุกิน หญ้าพลิกลือ หญ้าพลิกลือพลิกลือหญ้า ไม่ก็ทุ่งนาเขียว ทุ่งนาข้าวทุ่งนาปี เบิ่งหญ้าหญ้าเขียวครับงามครับ เอามองลายๆนะครับมันจะเต็มกำเร็ว มองน้อยๆบ่ไหว กว่าจะเต็มกำ เนี่ยมันยังหลายนี่ บุกต่ออีกทีนะ เอาจะป้อนนั่นก่อนเต็มกระสอบเดี๋ยวนั้นเดียว เฮ้ย หญ้าอ่อนนะ ค่อยกินข้าวเลย อืม งำเขามัดบุกบุกเจียว อืม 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 อืมอืม หญ้าเงาเขียวครับผมงาม อ่ะเต็มกองพอนะเก็บเอวแล้วเก็บเอวแล้ว เต็มกระสอบดูที่เลย เฮ้ย ปล่อยเต็มกระสอบนะผมมือเอเล่ เอเล่เอเล่เอเล่ มือสบาย ไม่มือมือสบาย มือผู้ชายได้ เมื่อวันนี้พรุ่งนี้สบายได้ ได้สี่สอบแล้วรวมหมดสี่สี่กระสอบ โอ้เต็มเลยนะ โอ้แต่แล้ว มือต่อมือมือเกียร์ต่อ นี่มือแล้ว นี่ไว้แล้ว มือเราจะเต็ม เพลียแล้วอะไรแล้ว โอเคพอเห็นแล้ว เอา เกี่ยวหายบ่เกี่ยวหาย ไปพายสิเดินชมทุ่งก่อนครับ ชมทุ่งยามแรง นะครับ เอฟ ซี นี่เหลือแต่หน้านี่ยังบริเกี่ยวหญ้าเดี๋ยวมือเคลียร์นะครับผม มือนี่สะอาดแท้มือนี่ น้ำมันต้องห่วงครับน้ำเต็มให้หน้านะน้ำใช่ไหมโอ้ย เต็มสวนโจโก้น้ำนะผม อ่ะเออเขา งาม เขียวชุ่มนี่นะตะวัน ตะวันกำลังจะตกดินนะครับผม เอฟ ซี มันนี่งามแห้งอย่างมันมันสิบตายสบ เอฟ ซี นี่ดู เขียวแห้งนะครับผมไตต้นดูนี่ เขียวจนใบจน ม้วนงอนะครับผม โอ้ยามมันนี่ก็หลายเดี๋ยวคอยทยอยไหลเกี่ยวมาเรื่อยนะครับผม จากไหลจากที่นั่นเทิงพลลงมาเรื่อยนะครับไหลมาลงมาเรื่อย อ่ามันก็จะได้ ที่หน้ากับบนลายแล้วนะครับเพราะว่าให้หน้าเขาใหญ่ อืม ชมบรรยากาศยามแลงนะ โอ้หญ้างามมันนี่ครับ สวยดี อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี นะ อ่าสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับทุ่งนาครับทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจีนะครับผมยามแรงๆนะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้ครับทุ่งนาบ่าวไทโส้นะครับ เอฟ ซี นะ อ่าเดี๋ยว ขอบคุณการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับผม เอฟ ซี มีอย่างไรจะอัดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับผมรอครับสวัสดีครับ